หลุดแล้วหลุดแล้วเออหลุดแล้วเนี่ยหลุดแล้วค่อยๆเปิดนะเดี๋ยวมันแตก
อื้อหือ คุณหมอ
ฟังเสียง ดูดู
อุ้ย
ดูดูดู
โอ้โหตอนนี้กดไลค์มารัวๆเลยฮะพี่มะนาวเคเตอร์กด1มารัวๆแล้ว
เอายังเอายัง
เอาเลยคุณหมอมันหลุดแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้
หลุดแล้วหลุดแล้วเออหลุดแล้วเนี่ยหลุดแล้ว
นี่คุณผู้ชม
เลขที่ออก คือ
มองไม่เห็นฮะตอนนี้ เมนเตอร์จ้ามี
เมนเตอร์